สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับนายเจมส์เจ้าเก่านั่นเองครับ ในรายการ SKZTV นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเอ่ยเรามาทำการสอนการทำโลโก้ไว้บนคลิปนั่นเองครับ ซึ่งบางท่านก็ request มาถามผมว่าพี่นำโลโก้ไปไว้ในคลิปใน YouTube ยังไงอะข้างบนขวามือครับหรือบนซ้ายมือหรือบนง่ามซอกอะไรของท่านก็แล้วแต่นะครับ ไม่ใช่ครับ จะนำโลโก้ไปไว้ข้างบนขวามือแบบที่ผมเอารูปทิฟฟี่แผงสีเขียวเนี่ยมาทำยังไงครับก่อนอื่นนะครับคุณก็ต้องมีโปรแกรม Sony Vegas นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ประจำครับไม่จะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้ครับ อย่างที่สองครับ คุณต้องมีรูปภาพนั่นเองครับ รูปภาพรูปเอามาทำไง รูปธรรมดานี่เอามาใส่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้ารูปธรรมดามาใส่นี่จะเป็นอย่างนี้ครับผมทำให้ดูครับ ถ้ารูปธรรมดามาใส่จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ เราไปทำแบบข้างบนเงี้ย โลโก้ที่อะไรเนี่ย ไม่ได้ครับ ทำไงครับก่อนอื่นครับ เราก็ต้องมารู้จักวิธีแปลงไฟล์นั่นเองนะครับ โดยที่ไฟล์ที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือต้องเป็นไฟล์โลโก้ที่เรานำมาครับที่อยากจะเป็นโลโก้รายการของท่านนั่นเอง โดยอย่างแรกนะครับ คุณก็ต้องมีโลโก้ก่อนครับ อย่างกรณีนี้ผมจะ ขอใช้นี่นะครับ ขอใช้โลโก้ผ่านเว็บครับบันทึกรูปภาพเป็น อันนี้ครับ เราก็มีไว้แล้วครับใช่ไหมครับไม่รู้ผมจะเข้ามาเซฟทำไมครับ แต่เพื่อท่านผู้ชมแล้วผมทำได้ครับ <laughs> เอาคอมค้างเลยครับ อย่างที่สองนะครับ คุณก็ต้องมีโปรแกรมนี้ครับ Adobe ครับหรือ BB ครับ PB The Star ครับ Photoshop นั่นเองนะครับ จะเป็นเวอร์ชั่นไหนก็แล้วแต่ครับแต่ไม่เอาเวอร์ชั่น0นะครับเพื่อมันไม่มีครับ อย่างที่สามนะครับ คุณก็นำรูปที่คุณเซฟมาครับหรือคุณรูปที่คุณออกแบบเองนั่นเองครับจะเป็นไฟล์ไหนก็แล้วแต่ครับเอามาใส่ในโปรแกรมนี้ครับในการลากเข้ามาเลยนั่นเองนะครับ ผมจะแนะนำนะครับว่า ถ้าคุณจะก๊อปเนี่ย คุณต้องดูด้วยว่าโลโก้นั้นมีลิขสิทธิ์หรือเปล่า บางทีนะครับ คุณเอาโลโก้เขาที่มีลิขสิทธิ์มาใส่ของคุณเนี่ย เขาฟ้องยับนะครับ สวดยับเลยครับ <laughs> ผมก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องคลิกตรงนี้ครับ ที่มันมีรูปดาวเนี่ยเขาเรียกว่า Magic Eraser นั่นเองครับ คลิกไปที่ฉากทีหนึ่งนะครับผม ก็เอานี้ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ที่เข้า Photoshop มาแล้วครับ แล้วก็คลิกตรง Magic Wand Magic Wand นะครับ Tool นะครับแล้วกด W นั่นเองครับ คลิกไปที่กลางรูปหนึ่งทีครับ จะเห็นเป็นรูปขยิกขยักขยิกขยักอย่างนี้ครับ คือมันตัดขอบให้เราได้เองครับ ตัดขอบไอ้พื้นที่ที่มันเป็นขาวดำขาวดำนี้คือเป็นฉากหลังครับ ในรูปนี้เขาเรียกว่าไฟล์ GIF นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่ใช้ได้แบบเอาไปใส่ในอินเทอร์เน็ตที่จะออกแบบโลโก้เว็บหรือใส่ในเว็บนั่นเองเป็นชนิดเดียวกันนะครับ อย่างที่3นะครับ คุณก็ต้องเซฟนั่นเองนะครับ เซฟ save อยู่ไหนวะ save ตรงนี้ครับกดขึ้นมาครับ เปลี่ยน format นะครับ ตรง format เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นนามสกุลนะครับ CompuServe นั่นเองครับ หรือไฟล์ GIF นั่นเองครับกดไปหนึ่งทีครับ แล้วกด save นั่นเองครับ โอเคไปเลยครับ แล้วก็ปิด <laughs> โปรแกรมแม่งไปเลยครับโอเคครับ เราทีนี้เราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะใช้มันแล้วครับ โอเคไหมครับ จากนั้นครับเราก็ได้มาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ รูปนี้ครับเวกเตอร์อะไรเนี่ยครับ เราก็เอาขึ้นมาครับนี่ครับ ทำไมมันเป็นสีดำอ่ะเพราะมันเป็นสีดำถูกไหมครับภาพที่เรานำมามันเป็นสีดำครับเดี๋ยวผมจะทำพื้นหลัง background นั่นเองครับพื้นหลังให้มันให้รูปนี้มันชัดขึ้นมาครับให้เราเห็นกันเนี่ยโอเคครับคุณเห็นแล้วใช่ไหมครับตอนนี้พื้นหลังมันก็เป็นสีดำใช่ไหมครับเราใส่มานะครับ แล้วก็สามารถยืดหดย่อขยายตบตีก้านคอหรืออะไรก็แล้วแต่ครับนี่ครับคุณผู้ชมก็สามารถนำโลโก้ของท่านมาใส่เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบโลโก้บางก็อย่างที่คุณเห็นทั่วไปก็นี่ครับลดขนาดแสงนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับแสงนะครับลดมันลงมาครับโอเคไหมครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมก็ ทำเป็นแล้วใช่ไหมครับ ที่สำหรับ trigger ดีๆสำหรับ Sony Vegas ในการนำโลโก้ของรายการท่านมาอยู่ในคลิปของท่านนั่นเองครับเจอกันใหม่ใน part หน้านั่นเองครับ ขอบคุณครับ โย่